สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้าทุกท่านครับ ผมสามเณรโทมัสศรีประเสริฐ ขยันกิจจำเริญ สังกัดสังฆมณฑลเชียงใหม่ ชั้นเทววิทยาปีที่หก ขอแบ่งปันพระวาจาในสัปดาห์นี้ ซึ่งตรงกับสัปดาห์ที่สองในเทศกาลมหาพรต ซึ่งในพระวรสารในสัปดาห์นี้จากนบุญลูกา ได้พูดถึง พระเยซูเจ้าทรงแสดงองค์อย่างรุ่งโรจน์นะครับ พระเยซูเจ้าทรงพาเปโตร ยากอบ และยอห์น ซึ่งเป็นบุคคลที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมถึงสำคัญและก็ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าเปโตรเป็นพระสันตะปาปาองค์แรก ยากอบเป็นอัครสาวกมรณสักขีองค์แรก และยอห์นเป็นอัครสาวกที่พระองค์ทรงรัก ทั้งสามคนเนี่ยเป็นบุคคลที่ควรจะภาวนามากที่สุด เพราะว่าทั้งสามคนนี้แสดงให้เห็นว่ายังมีใจใฝ่โลก คืออยากจะเป็นใหญ่ พระองค์ทรงพาพวกเขาออกไปจากโลก และปล่อยไว้บนภูเขาสูง ให้ใกล้ชิดกับพระเจ้าตามลำพัง สิ่งนี้เพื่อเตือนใจของเราว่าในการภาวนา เราจำเป็นจะต้องออกจากโลก การภาวนาอย่างเคร่งครัด เรียกร้องการตัดใจจากโลก พวกเราหลายคนอาจจะบ่นว่าเวลาที่ภาวนาอาจจะมีความวอกแวกในระหว่างการภาวนานั้น และก็เราอาจจะลืมไปว่าขั้นตอนแรกของการภาวนาที่ดีที่สุดก็คือ ต้องพยายาม ตัดตัวเองออกจากโลกภายนอก ที่คุณพ่อ ชีวิตฝ่ายจิตหรือว่าอาจารย์อาจารย์หลายๆคนนะครับ ได้เรียกว่าการอยู่กับพระเป็นเจ้านั่นเองนะครับ และก็พระพระเยซูเจ้าไม่ได้ส่งสาวกไปสวดภาวนา แต่พระองค์พาพวกเขาไปกับพระองค์เพื่อที่จะภาวนา เพราะว่า ตัวของพระองค์เองก็ต้องการที่จะภาวนาเช่นเดียวกัน พระองค์กำลังเจอกับ การผจญเกี่ยวกับกระแสเรียกของพระองค์เอง อาจจะมีคำถามที่เกิดขึ้นกับพระพระองค์เองเกี่ยวกับพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า เมื่อพระองค์ตระหนักถึงการผจญนี้ พระองค์จึงต้องหาวิธีแก้ คือสิ่งที่พระองค์เคยสอนไว้ว่า นั่นก็คือ การภาวนา การภาวนาอย่างไม่หยุดหย่อน พระองค์ใช้เวลาทั้งคืนสำหรับการภาวนา และพอถึงตอนเช้า ก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นในใจ พระเจ้าทำให้พระองค์เข้าใจว่าวิถีของพระเจ้าไม่ใช่วิถีของมนุษย์ ดังที่ประกาศกอิสยาห์เขียนไว้ว่า ความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า ทางของเราไม่ใช่ทางของเจ้า ฟ้าสวรรค์อยู่สูงชั้นใด ทางของเราและความคิดของเราก็อยู่เหนือความคิดของเจ้าฉะนั้น เราอาจจะกำลังเผชิญกับการผจญหลายอย่างในชีวิตในโลกปัจจุบันมีความท้าทายมากมาย และโดยเฉพาะในเทศกาลมหาพรตนี้ ในบทอ่านที่สองจากจดหมายของนบุญเปาโลเขียนไว้ว่า หลายคนประพฤติตนเป็นศัตรูกับไม้กางเขนของพระคริสต์เจ้า การจะชนะการผจญนั้น เราจะต้องมีความสุภาพถ่อมตน และมีความกล้าหาญที่จะสวดภาวนาและจำศีลอดอาหาร ปฏิเสธตนเอง ไม้กางเขน แบกไม้กางเขนของตนเอง และติดตามพระองค์ ซึ่งเป็นจิตารมณ์ในเทศกาลมหาพรตนี้นะครับ ให้เรากลับมาดูที่พระวรสารต่อนะครับ ให้เรากลับไปที่เสียงของพระบิดาเจ้าที่ตรัสว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรของเรา ผู้ที่เราได้เลือกสรรจงฟังท่านเถิด การฟังเป็นหน้าที่แรกของการเป็นสานุศิษย์หรือการติดตามพระเยซูเจ้า เพราะว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระวาจานั่นเองนะครับ ดังนั้นศิษย์จะต้องฟังไม่มีทางอื่นที่จะเปิดรับพระวาจาให้เข้ามาในตัวของเราได้ นอกจากการฟัง การเสแสร้งติดตามพระเยซูเจ้านั้น และการละเลยที่จะฟังเสียงในการภาวนาเป็นการหลอกลวงตัวเอง เมื่อพระเยซูเจ้า เมื่อพระเจ้าตรัสถึงการฟัง พระองค์หมายถึงการฟังที่นบนอบ เพื่อที่จะฟังเราจำเป็นจะต้องหยุดจากการจากทุกสิ่งทุกอย่าง และก็ตั้งใจฟัง เพื่อที่จะตอบรับพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า เหมือนกับท่าทีของอับราฮัมในบทอ่านที่หนึ่งเนี่ยในวันนี้นะครับ ท่านได้เชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า และไว้วางใจในพระเจ้า ดังนั้นยิ่งเราฟังพระวาจาด้วยความเอาใจใส่ และด้วยหัวใจที่รับการชำระแล้ว เราจะค้นพบขุมทรัพย์ในพระคัมภีร์ และถ้าเราฟังน้อย เราก็จะค้นพบน้อย ดังนั้นให้เราฟังเสียงพระเจ้า มองไปที่พระเยซูเจ้า คือพระเยซูเจ้าในเพื่อนพี่น้องของเรา ในเหตุการณ์ต่างๆ ในความทุกข์ยากลำบาก เป็นพระเยซูเจ้าเองที่ประทับอยู่ที่นั่น หากเราได้ทำเช่นนี้แล้ว ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเราได้ภาวนาอย่างดีนั่นเอง และพระวรสารในวันนี้ยังพูดต่ออีกว่า พระเยซูเจ้าทรงแสดงพระองค์อย่างรุ่งโรจน์ พระองค์คือความสว่าง แท้จริงที่สามารถขจัดความมืด แม้กระทั่งความมืดของความสิ้นหวังบนไม้กางเขน ขณะที่โลกของเรายังคงเต็มไปด้วยความมืดที่เกิดจาก ความยากจน ความรุนแรง การถูกทอดทิ้ง ความเห็นแก่ตัว ความรักในความสะดวกสบายส่วนตัว และความอยุติธรรม โลกต้องการแสงสว่างของพระองค์ในการนำทางชีวิต และขอให้ เทศกาลมหาพรตนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งการภาวนา และการจำศีลอดอาหาร ฟังเสียงพระเจ้า และมีพระเยซูเจ้าเป็นแสงสว่างนำทาง และขอให้ชีวิตของพี่น้องแต่ละคนได้เป็นเครื่องมือ และเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนพี่น้องด้วยเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับฟังกำลังใจและการเดินเคียงข้างกัน พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปครับ สำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณครับ